นะครับผม แล้วก็ปิดท้ายจากแมตต์ลอเลยนะแมตต์ลอยืนยันที่สุดนะครับบอกว่าเชลซีจะไม่ซื้ออเล็กซานเดอร์อีซักในซัมเมอร์นี้เนื่องจากว่าจำนวนเงินที่บ้าคลั่งนะครับผมซึ่งไม่มีโอกาสเลยที่จะเกิดขึ้นนะครับผม <laughs> อ้าวได้ข้อมูลแล้วนะคือเหมือนประมาณว่าที่เปิดมาจากมาจาก Daily Mail เนี่ยก็คือเหมือนโหเหมือนเปิดมาแบบเฮ้ยอยากได้แล้วพร้อมจะทุ่มเลยนะครับผมแต่พอ tier อื่นๆรายงานเนี่ยไม่ว่าจะเป็นการเดียนใช่ไหม tier สองมารายงานโรมาโน่ก็มาและ tier หนึ่งก็มาแล้วนะครับผมว่ามึงบ้าหรือเปล่าแพงเกินไปนะครับผมรวมรวมถึงแบบคือนิวคาสเซิลเขาก็ไม่ได้อยากจะอยากจะขายอยู่แล้วแต่ถ้าสมมติจะขายสักทีเนี่ยก็คือหมายถึงกูรอดกฎการเงินเลยน่าจะเป็นแบบนั้นนะครับผมเพราะฉะนั้นอ่ะเดี๋ยวรอดูกันแล้วกันนะว่าจะเป็นยังไงต่อไปแต่ตอนนี้แมตต์ลอก็ยืนยันแล้วโรมาโน่ก็ยืนยันแล้วนะครับผมว่าอเล็กซานเดอร์อีซักกับเชลซีไม่น่าจะเกิดขึ้นเพราะว่าค่าตัวแพงเกินไปนะครับผมอ่ะได้คำตอบชัดๆแล้วนะเผื่อมีคนเนี่ยที่มีได้ยินข่าวมาเมื่อคืนอะไรประมาณนี้แล้วบอกว่าจะซื้อจะซื้อสุดท้ายแมตต์ลอมารายงานแล้วนะบอกว่าไม่ซื้อนะครับ